สารทจีนปีนี้แหม่มลดาทำขนมไหว้พระจันทร์หิมะค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำแป้งข้าวเหนียวไปผัดบนไฟอ่อนนะคะ จนสุกใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ จากนั้นก็มาต้มชาเขียวและกรองใบออกให้หมด ส่วนผสมสำคัญก็คือแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า และแป้งสาลี น้ำมันพืช น้ำตาลทราย และกะทินะคะสำหรับสีที่ทำจากน้ำใบเตยค่ะ วันนี้แหม่มลดาจะทำขนมไหว้พระจันทร์หลากสีนะคะ ก็จะมีสีใบเตย แล้วก็สีชาเขียว แล้วก็สีดอกอัญชันด้วย นำใบเตยประมาณ 3-4 ใบนะคะ มาหั่นแล้วนำไปบดกับน้ำให้ละเอียดนะคะ เราใช้น้ำ 100 กรัมสำหรับสูตรนี้ค่ะ กรองเอากากใบออกไปให้หมดนะคะ และนำมาผสมกับแป้งที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ อย่าลืมว่าต้องร่อนแป้งด้วยนะคะ ผสมส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียว แล้วก็เติมกะทิลงไปค่ะ จากนั้นนำไปนึ่งนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ ก่อนจะนึ่งเราเทน้ำมันลงไปในภาชนะที่เราจะใช้นึ่งแป้งค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์3สี ใช้เวลานึ่งประมาณ 40-50 นาที จนแป้งสุก แล้วก็กลิ่นหอมดีมากค่ะ รอจนแป้งเย็นแล้วนะคะ จึงนำมานวดนะคะ แล้วก็โรยด้วยแป้งข้าวเหนียวที่เราผัดจนสุกแล้วนะคะ ขนมไหว้พระจันทร์กลิ่นใบเตยและกลิ่นชาเขียวจะหอมมากเลยนะคะ เรามาดูข้างในกันค่ะ วันนี้ไส้เน้นๆเลยนะคะ มีหลากหลายมากค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มลดาด้วยค่ะ สารทจีนปีนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆ สุขภาพแข็งแรง มีความสุข สวัสดีค่ะ